อ่าพี่น้อง มาเห็นเห็ดระงากอีกหมู่หนึ่งแล้ว อันนี้เห็ดระงากเด้อพี่น้องเด้อสังเกตหลังดอกของเขา มันจะมีความเป็นสีน้ำตาลเข้มๆซ้ำๆน้ำตาลเข้มๆนะคล้ายๆสีน้ำตาลใหม่ ขาเขาก็จะมีความเป็นโคนๆพี่น้อง ดอกเทียบเบิ้งลักษณะของดอกก็มีระโงกในกระจา อันนี้ระโงก อันนั้นระงาก อันนี้เขาจะมีความกลม นะครับมีความกลมแล้วก็น้ำหนักเบา ตรงนี้ตรงกลางเนี่ยนะครับ มันจะมี ความกลวงนะครับเป็นรูนะครับผมจะมีความเป็นหูของเขาอยู่ เนาะอันนี้กระดอกตูมคล้ายๆกันนะสังเกตสีดอกบ่คือกันเลย นะครับเยื่อของเขาก็จะบางกว่าดอกก็จะมีน้ำหนักเบากว่านะครับเอาเข้ามาเบิ้งละงาก อ้าวมดแดง เข้ามาเบิ้งเห็ดละงากกันทีนี้ อย่าเอามือจับนะครับ นี่ครับผม ดอกของเขามันสีบก มันสีบกกวางเลยพี่น้องเนี่ยไม่มีรูเลย จะตันๆเลย นะครับนี่ ดอกก็มีความหนักนะครับขนก็สีลาย นี่นะครับ ขนก็จะเยอะ นี่นะครับผม นี่แหละสังเกตง่ายๆแต่ถ้าดอกตูมนะครับลักษณะดอกของเขามันจะไม่กลมเหมือนไข่ อันนี้ดอกตูมเห็ดระโงกเหลือง เขาจะมีความคล้ายๆไข่นะครับเป็นวงรี แต่ถ้าเป็นเห็ดระงากมันจะคล้ายๆลูกข่าง นะครับมันสีคล้ายๆลูกข่างแกะเบิ้งไม้กับ สี เป็นสีขาวหมดเลยนะครับแต่ตอนนี้ก็ แกะออกมาเวลาผ่าดูนะครับ มันก็จะมีความมีไส้ของเขาอยู่มีความกลวงนะครับ ตรงตรงตรงมันตรงนี้ตรงลำต้นมันนี่ นะครับผม บางที่เขาก็เลยเรียกว่าเห็ดไข่นะครับ แต่อันนี้เนี่ยระงากของแท้เลยห้ามกินเด็ดขาดตายแน่นอนนะครับ เวลายกดูมันก็จะมีความหนักกลิ่นก็จะไม่หอมนะครับกลิ่นมันสีแห้งมันสีขิว